เคยเป็นไหมครับ หนังสือเล่มนั้นที่คุณซื้อมาด้วยความตั้งใจ ว่าจะอ่านให้จบในวันหยุด ผ่านมา สาม เดือนแล้ว ที่คั่นหนังสือยังอยู่ที่หน้าเดิม หรือมื้อเย็นแสนอร่อย ที่คุณแทบจำรสชาติไม่ได้ เพราะตลอดเวลาที่เคี้ยว สายตาคุณไม่ได้อยู่ที่จาน แต่อยู่ที่หน้าจอมือถือ เราทำทุกอย่างพร้อมกันไปหมด กินไปดูไป เดินไปตอบแชทไป เราดูเหมือนคนยุ่งที่ใช้เวลาคุ้มค่า แต่ลึกๆแล้ว คุณรู้สึกว่างเปล่าหรือเปล่าครับ ผมอยากชวนคุณย้อนเวลากลับไปนิดนึงครับ คุณจำความรู้สึกตอนที่คุณเคยเป็นคนมีสมาธิได้ไหมครับ สมัยที่คุณสามารถจมดิ่งไปกับนิยายหรือหนังสือเล่มโปรดได้เป็นวันๆ โดยไม่วอกแวก สมัยที่คุณนั่งรอเพื่อนได้เป็นชั่วโมง โดยแค่นั่งมองผู้คนเฉยๆ ก็มีความสุขได้ แต่มาวันนี้แค่จะดูคลิปวิดีโอให้จบ สิบ นาที ยังเป็นเรื่องยาก อ่านหนังสือได้สองหน้าก็ต้องคว้ามือถือมาเช็ค ทั้งที่ไม่มีใครทักมา หลายคนบอกผมว่าเขารู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียตัวตนที่เคยเก่งไป ความฉลาด ความนิ่ง ความลึกซึ้งที่เคยมี มันถูกแทนที่ด้วยความรีบเร่งและความฟุ้งซ่าน คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่ แทนที่แก่ขึ้นจะนิ่ง โฟกัสได้ดีขึ้น แต่กลับอายุเยอะขึ้นยิ่งสมาธิสั้น หรือสมองเราเสื่อมลง หรือจริงๆแล้วเรากำลังแค่ป่วย โดยไม่รู้ตัว ในทางจิตวิทยา สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มีชื่อเรียกเฉพาะว่า popcorn brain หรือภาวะสมองป๊อปคอร์นครับ มันคือสภาวะที่สมองของเราเคยชินกับการถูกกระตุ้นด้วยความเร็วสูง เหมือนเมล็ดข้าวโพดที่แตกตัวปุ๊บปั๊บตลอดเวลา เมื่อคุณชินกับการไถฟีดที่เปลี่ยนเรื่องทุกๆ สาม วินาที สมองของคุณจะเริ่มมองว่าการอ่านหนังสือ การนั่งคุยกับคนรัก หรือแม้แต่การทำงานที่ต้องใช้ความคิดลึกซึ้ง เป็นเวลานานๆ เป็นเรื่องที่น่าเบื่อและเชื่องช้าเกินไป ไม่ใช่ว่าคุณขี้เกียจนะครับ และไม่ใช่ว่าคุณไม่มีวินัย แต่วงจรในสมองของคุณถูกเปลี่ยนโครงสร้างไปแล้ว ข่าวดีก็คือ เรากู้มันคืนมาได้ครับ ผมจะไม่บอกให้คุณเลิกเล่นมือถือ หรือหนีไปปลีกวิเวกในป่านะครับ เพราะชีวิตจริงเรายังต้องทำงาน มือถือก็จำเป็นต้องใช้ ยังต้องติดต่อผู้คน แต่เราจะมาคุยกันถึงวิธีทวงคืนสมองเดิมของคุณกลับมา วิธีที่จะทำให้คุณกลับมากินอาหารอร่อยขึ้น กลับมาอ่านหนังสือจบเล่ม และกลับมาเป็นคนเก่งที่มีสมาธิคนเดิมในเวอร์ชั่นที่อัปเกรดกว่าเก่า เราจะเจาะลึกตั้งแต่วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง จนถึงเวิร์กช็อปเล็กๆ ง่ายๆ ที่คุณทำตามได้ทันทีหลังดูจบ ถ้าคุณพร้อมที่จะช้าลง เพื่อที่จะไปได้ไกลขึ้น ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Do and Rise พื้นที่ของการเติบโตและเข้าใจจิตใจมนุษย์ ผมจะพาคุณไปหาคำตอบกันครับ ข้อแรก เรามาดูกันก่อนว่าทำไมการทำหลายอย่างพร้อมกัน ถึงเป็นเรื่องโกหกคำโตที่สุดในสังคมศตวรรษนี้ คุณเคยภูมิใจไหม ที่สามารถตอบอีเมลลูกค้า คุยโทรศัพท์ และป้อนข้าวลูกไปพร้อมๆกันได้ สังคมบอกเราว่านั่นคือคนเก่ง นั่นคือคน productive แต่ผมขอพูดตรงๆ ด้วยความเคารพนะครับ multitasking ไม่มีอยู่จริง ในทางประสาทวิทยา สมองมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำพร้อมกันเหมือนคอมพิวเตอร์ แต่สิ่งที่เราทำจริง ๆ คือการสลับไปมาอย่างรวดเร็วต่างหาก เราจินตนาการว่าคุณขับรถ เดี๋ยวเหยียบคันเร่งมิดไมล์ เดี๋ยวเหยียบเบรกจนหัวทิ่มสลับกันทุก ๆ สามสิบ วินาที ผลลัพธ์คืออะไรครับ เครื่องยนต์พังและน้ำมันหมดเร็วมาก สมองของคุณก็เช่นกันครับ ทุกครั้งที่คุณละสายตาจากงานตรงหน้า ไปมองแจ้งเตือนไลน์แค่ สอง วินาที สมองต้องใช้พลังงานมหาศาลในการเบรกเรื่องงาน และเร่งเครื่องเพื่ออ่านข้อความ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า switching cost effect หรือต้นทุนการสลับงาน งานวิจัยระบุว่าถ้าคุณถูกขัดจังหวะหนึ่งครั้ง สมองต้องใช้เวลาเฉลี่ยถึง ยี่สิบสาม นาที กว่าจะกลับมามีสมาธิลึกซึ้งเท่าเดิม ยี่สิบสาม นาทีนะครับ ที่หายไปฟรีๆ ลองถามตัวเองดูครับวันนี้ถ้าคุณงานเยอะยุ่งทั้งวัน แต่พอกลับถึงบ้านคุณกลับตอบตัวเองไม่ได้ว่า วันนี้ทำอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง นั่นเพราะเราแค่สลับงานไปมาจนสมองล้า แต่เนื้องานจริง ๆ ไม่ขยับ แล้วคนระดับโลกเขาแก้ปัญหานี้ยังไง มาดูเคสของบิลเกตส์ผู้ก่อตั้ง Microsoft คุณอาจจะคิดว่าคนที่รวยที่สุดคนหนึ่งของโลก ต้องยุ่งที่สุดต้องมีมือถือ ห้า เครื่อง เปล่าเลยครับ ปีละสองครั้ง บิลเกตส์จะปลีกตัวหนีจากโลกความวุ่นวาย เข้าไปอยู่ในกระท่อม กลางป่าเพียงลำพังเป็นเวลา เจ็ด วัน เขาเรียกช่วงเวลานี้ว่า Think Week หรือสัปดาห์แห่งการคิด กฎเหล็กคือ ห้ามมีโทรศัพท์ ห้ามมีอินเทอร์เน็ต ห้ามใครมารบกวน เขานั่งอ่านหนังสือวันละ สิบแปด ชั่วโมง คิด และเขียน เชื่อไหมครับว่า นวัตกรรมเปลี่ยนโลกหลายอย่างของ Microsoft ไม่ได้เกิดในห้องประชุมหรู แต่เกิดในความสงบสุขของกระท่อมหลังนั้น บิลเกตส์รู้ความลับข้อนี้ดีครับว่า ปัญญาหรือ wisdom เนี่ยไม่ได้เกิดในความวุ่นวาย แต่เกิดในความเงียบ แล้วเราล่ะครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณอนุญาตให้ตัวเองเงียบจริง ๆ โดยไม่มีเสียงแจ้งเตือน คือเมื่อไหร่
ผมเข้าใจครับว่าการห้ามใจไม่ให้หยิบมือถือ มันยากพอๆกับการบอกคนติดบุหรี่ให้เลิกสูบ เพราะศัตรูของคุณไม่ใช่แค่ความเบื่อ แต่คือวิศวกรรมระดับโลกที่ออกแบบมาเพื่อแฮ็กสมองคุณโดยเฉพาะ รู้ไหมครับว่ากลไกการไถฟีดถูกออกแบบโดยใช้จิตวิทยาเดียวกับตู้ slot machine ในคาสิโน ทุกครั้งที่คุณใช้นิ้วปัดหน้าจอลง สมองคุณไม่ได้ต้องการเนื้อหาหรอกครับ แต่สมองคุณกำลังลุ้น นักจิตวิทยา บี เอฟ Skinner ค้นพบว่าถ้าเราให้อาหารหนูทุกครั้งที่กดปุ่ม หนูจะกดแค่พอกิน แต่ถ้าเราให้บ้าง ไม่ให้บ้าง หนูจะกดปุ่มนั้นอย่างบ้าคลั่ง ไม่ยอมหยุด แอปพลิเคชันในมือถือคุณก็ทำงานแบบเดียวกันครับ บางคลิปสนุก บางคลิปน่าเบื่อ บางข่าวทำให้โกรธ หงุดหงิดจนใจเต้นแรง ความไม่แน่นอนนี่แหละครับ ที่กระตุ้นสารโดพามีนให้หลั่งออกมา แต่จุดที่น่ากลัวที่สุด คือโดพามีนไม่ใช่สารแห่งความสุขนะครับ แต่มันคือสารแห่งการแสวงหา มันกระตุ้นให้คุณอยากดูอีก อยากไถอีก แต่ไม่ได้รับประกันว่าดูแล้วจะมีความสุข นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลาคุณไถมือถือไปสองชั่วโมง พอวางลงคุณถึงไม่รู้สึกอิ่มเอมใจเลย กลับกันคุณรู้สึกว่างเปล่า เหนื่อยล้า และรู้สึกผิดลึกๆ เหมือนคนหิวโซที่กินลมกินแล้งเข้าไปจนจุก แต่ร่างกายกลับขาดสารอาหาร ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกท้อใจว่า สมองฉันคงพังไปแล้วแน่ ๆ ผมมีข่าวดีที่สุดมาบอกครับ สมองมนุษย์มีความมหัศจรรย์ที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง ไม่ว่าคุณจะอายุ สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ สมองของคุณยังสามารถจัดระเบียบตัวเองใหม่ได้เสมอครับ เหมือนกล้ามเนื้อที่ถ้าเรากลับมาออกกำลังกายมันก็จะกลับมาแข็งแรง ขอแค่เราเริ่มหยุดป้อนยาพิษ และเริ่มป้อนอาหารดีๆ ให้สมอง สมาธิของคุณจะกลับมาคมกริบเหมือนเดิมครับ และนี่คือวิธีทวงคืนชีวิตจากหน้าจอ ที่คัดมาแล้วว่าทำได้จริง และไม่ต้องถึงกับโยนมือถือทิ้งครับ เริ่มที่ข้อแรกซึ่งสำคัญที่สุด
กฎข้อที่ หนึ่ง อนุญาตให้ตัวเองเบื่อบ้าง เราสมัยก่อนเนี่ยฉลาดและมีความคิดลึกซึ้ง เพราะเขามีช่วงเวลาที่ว่างครับ ช่วงรอรถเมล์ช่วงเข้าห้องน้ำช่วงก่อนนอน ความเบื่อไม่ใช่ศัตรูครับ แต่มันคือปุ๋ยของความคิดสร้างสรรค์ วิธีง่ายๆครับวันละสิบนาที ลองนั่งเฉยๆดูครับ ไม่ต้องทำสมาธิก็ได้ แค่นั่งเฉยๆ มองท้องฟ้า มองต้นไม้ หรือมองผู้คน โดยห้ามหยิบมือถือขึ้นมา ช่วงแรกคุณจะรู้สึกกระวนกระวายเหมือนจะลงแดง นั่นคือสัญญาณว่าสมองกำลังขับพิษโดปามีนครับ ให้ทนผ่านช่วงนั้นไปให้ได้ แล้วคุณจะพบกับความสงบที่คุณโหยหามานาน เหมือนน้ำขุ่นๆในแก้ว ที่พอวางทิ้งไว้นิ่งๆ ตะกอนก็จะตกและน้ำก็จะใสขึ้นเองครับ กฎข้อที่ สอง เปลี่ยนมือถือให้เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ตู้เกม คุณจำได้ไหมครับ แอปต่างๆ ออกแบบสีแดงเขียวส้มฟ้า สีสดๆ มาเพื่อล่อตาล่อใจเรา วิธีแก้ที่ได้ผลชะงันนัก คือการเปิดโหมด Gray Scale หรือโหมดขาวดำ จะแค่หน้าจอโฮมหรือทั้งระบบเลยยิ่งดีครับ ลองทำดูตอนนี้เลยก็ได้ครับ เห็นไหมครับ รูปอาหารใน ไอ จี ดูน่ากินน้อยลงทันที คลิปเต้นๆ ดูจืดชืดลงไปเลย นี่แหละครับคือการลดแรงดึงดูดทางสายตา เมื่อมือถือภาพไม่สวย คุณจะหยิบมันขึ้นมาเพื่อใช้งานจริง ๆ เท่านั้น โทรหาใครสักคน ตอบงานสำคัญ แล้วคุณก็จะวางมันลงเองเพราะมันน่าเบื่อไงครับ กฎข้อที่ สาม สร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน เราต้องมีขอบเขตครับ ขอแค่ สอง ที่ในชีวิตคุณก็พอ หนึ่ง คือโต๊ะกินข้าว สอง คือห้องนอน เวลาทานข้าวให้เกียรติร่างกายได้รับรสชาติอาหารจริง ๆ ให้เกียรติคนตรงหน้าด้วยการสบตาและพูดคุย เชื่อผมนะครับ คลิป YouTube ดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่บทสนทนากับพ่อแม่หรือรอยยิ้มของลูกนะ เวลานั้นผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ และห้องนอน ซื้อนาฬิกาปลุกธรรมดามาใช้เถอะครับ เรือนละไม่กี่ร้อย เอามือถือไปชาร์จไว้นอกห้อง ตัดวงจรการไถก่อนนอน แล้วไถทันทีที่ตื่น แล้วคุณจะตื่นมาด้วยสมองที่โล่งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลย วิธีที่ สี่ คืนพื้นที่ให้สมองด้วยการเขียนครับ สาเหตุที่คุณโฟกัสไม่ได้เพราะในหัวคุณมีเบราว์เซอร์เปิดค้างไว้เป็นร้อยหน้าต่างครับ เรื่องงานเรื่องลูกเรื่องที่บ้าน สมองคุณแรมเต็มตลอดเวลา วิธีแก้คือเทคนิคที่เรียกว่า brain dump ทุกเช้าหรือก่อนเริ่มงาน ให้หยิบกระดาษกับปากกามาด้ามหนึ่ง แล้วเขียนทุกอย่างที่รกอยู่ในหัวออกมาให้หมดครับ สิ่งที่ต้องทำความกังวลไอเดีย การพิมพ์ลงมือถือไม่ได้ผลนะครับ เพราะการใช้มือจับปากกา หรือ hand brain connection จะช่วยชะลอความคิดให้ช้าลง เมื่อความคิดถูกเทลงบนกระดาษแล้ว สมองคุณจะเบาขึ้นและพร้อมสำหรับการโฟกัสงานตรงหน้าจริง ๆ ครับ วิธีที่ ห้า ฝึกกล้ามเนื้อสมาธิด้วย นาฬิกาหมุนสำหรับคนที่สมาธิสั้นไปแล้ว การบอกให้อ่านหนังสือนานๆ คือการทรมานครับ เราต้องเริ่มจาก weight training เบาๆก่อน ด้วยเทคนิคโพโมโดโรแบบอนาล็อก หาซื้อนาฬิกาจับเวลาแบบหมุนมาตั้งไว้บนโต๊ะครับ ห้ามใช้แอปในมือถือเด็ดขาด เดี๋ยวเผลอไถ ตั้งเวลา ยี่สิบห้า นาที แล้วบอกตัวเองว่า ฉันจะทำงานนี้งานเดียวจนกว่าเสียงกริ่งจะดัง พอครบ ยี่สิบห้า นาที ให้พัก ห้า นาที ไปเดินไปมองฟ้า เสียงติ๊กติ๊กของนาฬิกาจะเป็นตัวเตือนจิตใต้สำนึกว่า ตอนนี้คือเวลาโฟกัสครับ เริ่มจากวันละหนึ่งรอบก็ได้ครับ แล้วคุณจะตกใจว่าแค่ ยี่สิบห้า นาทีที่ไม่มีมือถือ คุณทำงานเสร็จไปเยอะมากครับ
วิธีสุดท้าย เปลี่ยนงานน่าเบื่อให้เป็นการฝึกจิต ปกติเวลาคุณล้างจานหรือรดน้ำต้นไม้ คุณชอบเปิดพอดแคสต์ฟัง หรือคิดเรื่องอื่นไปด้วยใช่ไหมครับ ลองเปลี่ยนดูครับ ลองทำสิ่งเหล่านี้แบบ single tasking ล้างจานก็แค่รับรู้สัมผัสของน้ำและฟอง พับผ้าก็แค่รับรู้ผิวสัมผัสของเนื้อผ้า ฟังดูเรียบง่ายจนน่าขำใช่ไหมครับ แต่นี่คือการฝึกสมองส่วนหน้าให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ถ้าคุณจดจ่อกับการล้างจานได้ โดยไม่ฟุ้งซ่าน คุณก็จะจดจ่อกับการอ่านหนังสือยากๆ หรือประชุมเครียดๆได้เช่นกันครับ มันคือทักษะเดียวกัน
สุดท้ายนี้ครับ ผมไม่ได้กำลังบอกให้คุณเกลียดเทคโนโลยี สมาร์ทโฟนคือสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมครับ ถ้าเราใช้มันเป็นเครื่องมือ แต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้มันเป็นเจ้านาย มันจะขโมยสิ่งที่มีค่าที่สุดของคุณไป นั่นคือเวลา และความสามารถในการรับรู้ความสุข การทวงคืนสมาธิไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานเก่งขึ้น แต่มันคือการทวงคืนสิทธิ์ในการใช้ชีวิตของคุณครับ สิทธิ์ที่จะกินข้าวให้อร่อย สิทธิ์ที่จะนอนหลับให้สนิท และสิทธิ์ที่จะมองหน้าคนที่คุณรัก ได้ชัดกว่ามองหน้าจอ คุณไม่ได้สูญเสียตัวตนที่เก่งกาจไปไหนหรอกครับ เขายังรอคุณอยู่ข้างในนั้นเสมอ แค่รอให้คุณวางเสียงรบกวนลง แล้วหันกลับไปฟังเสียงของเขาอีกครั้ง เรื่องวันนี้เลยนะครับ มื้อต่อไป วางมือถือ แล้วลิ้มรสชาติความสุขจริง ๆ ที่อยู่ตรงหน้าคุณ ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ ผมเชื่อว่าคุณคือคนส่วนน้อย ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง ลองเลือกมาสักข้อจาก หก วิธีที่ผมเล่าไป แล้วพิมพ์บอกผมในคอมเมนต์หน่อยครับว่า พรุ่งนี้คุณจะเริ่มทำข้อไหน ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์ครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยเตือนสติคุณได้ ฝากแชร์ให้เพื่อน หรือคนที่คุณรัก ที่กำลังติดจองงอมแงมด้วยนะครับสำหรับวันนี้วางมือถือ แล้วไปใช้ชีวิตให้คุ้มครับ สวัสดีครับ
และหากคลิปนี้จุดประกายอะไรบางอย่างในตัวคุณได้ ลองนำไปใช้ดูครับ แล้วกลับมาเล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Do and Rise ของเราด้วยนะครับ เพราะ Do and Rise แค่เริ่มทำวันนี้ชีวิตมันก็ไม่เหมือนเดิม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ